StarGazer
อ่า StarGazer เนาะคล้ายๆกับรุ่นอื่นเนอะสังเกตจอของ Hyundai จะทำคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
เกียร์ก็สวยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืมได้มีสามตอนนะครับเนี่ย
เป็นเป็นเป็นเหมือนรถเหมือนรถที่เป็น เอส ยู วี ด้านหลังก็นั่งได้อีกแถวหนึ่ง
อ่า อ่าก็คุ้มอยู่แหละ
ก็เจ็ดที่นั่งนะครับ
StarGazer
ตากา StarGazer อ่า
อืม
ไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ
มันจะเกาหลีแน่ใช่ไหมเนี่ย
อ่าดีไซน์ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมนะครับมนมนโค้งโค้งนิดนึง
อืม
ตามรูปลักษณ์ของรถเลยอ่ะ
จะดูแบบว่า อืมลดคอสมาหน่อยนะดูจากทรงนะนะ
ใช่ดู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 วัสดุก็อาจจะต่างกันอ่ะนี่คุณชาญดู
อ่า เปิดภายในเลยฮะ
ด้านในนะครับด้านในจะคล้ายๆกับรุ่นอื่นนะสังเกตจอของ Hyundai จะทำคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ อ่า
อืมจอใหญ่เน้นจอใหญ่
จอ Hyundai ทำคล้ายๆกันหมดเลย
แอร์
แล้วดูกว้างใช่
สวยงาม เกียร์ก็สวยครับเนี่ย
ใช่ครับ
อืมพวงมาลัย
อ่า รุ่นนี้นี่ก็เป็นเป็นรุ่นที่เล็กลงมานิดนึงเนาะแต่ว่าดูดูแบบที่คุณชาญบอกเลยว่าวัสดุก็อาจจะแบบว่าถูกลงมาหน่อย
มี ambient light ด้วย อืมใช่ใช่ ใช่ราคาน่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะ
เรา เราเราสามารถที่จะสังเกตได้จากวัสดุเนาะ
อืม
จะต่างกัน
ดูเลยครับตรงนี้ก็แบบแข็งโป๊กเลยอ่ะ
แล้วก็ ใช่ ก็คือเป็นเหมือนเหมือนเกรดที่ให้ราคาถูกลงมาอีกนิดนึง
อืม อืม ใช่ครับ
อ่า
คันจะเล็กลง
ก็ ด้านในนั่งได้เนาะ
ได้มีสามตอนนะครับเนี่ย
เป็นเป็นเป็นเหมือนรถเหมือนรถที่เป็น เอส ยู วี ด้านหลังก็นั่งได้อีกแถวหนึ่ง
อ่า อ่าก็คุ้มอยู่แหละ
ก็เจ็ดที่นั่งนะครับ ใช่
อืม
ด้วยด้วยไซส์นี้เนาะอ่าคันนี้ก็
ดูด้านหน้านิดนึง
เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจเลยครับ
อ๋อ ด้านหน้าออกล้ำๆนะครับ
เอ๊ะ คันนี้นี่เครื่องเท่าไหร่นะครับ พันห้าก็เล็กลงมาอีกนิดนึงเพราะด้วยไซส์รถเล็กลงมา รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ราคาเก้าแสนเก้าพันบาท
อ๋อสำหรับสำหรับรุ่นนี้นี่คือด้วยเครื่องยนต์พันห้าราคาเท่านี้แล้วก็ สามารถที่จะเป็นรถครอบครัวได้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่แนะนำเลย
ใช่ครับคือ
นะครับ
รถ เอ็ม พี วี ไซส์นี้เนี่ยเราจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่เป็นเบาะที่เป็นกัปตันซีท
ครับ ครับ อ่าครับ
จะเป็นเบาะแยก
อ๋อใช่ก็คือเบาะแยกเลยแล้วก็สามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยด้านหลังนะครับ
นะครับ ที่นั่ง ใช่ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าด้วยฟังราคาแล้วเนี่ยถือว่าเข้าถึงได้สบายเลย
คือคือราคาเนี่ยต้องต้องแอบบอกว่าเป็นโปรโมชั่นในงานที่สุดพิเศษจริงๆลดไปเลยแสนห้าก่อน
ครับ ครับ อ่า อย่างนี้นะครับใครชมอยู่นะครับแล้วสนใจอยู่พอดีรีบมาเลยนะครับถึงวันที่เจ็ด
ครับลดไปเลยแสนห้าเหลือเท่าไหร่นะ
นะครับ
เก้าแสนก็เหลือประมาณเจ็ดแสนกว่า
เอ่อเจ็ดเจ็ดแสนกว่า
โอ้รถ
เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
ใช่ครับยังไม่รวมของแถมอื่นๆเรื่องประกันภัยพวกอะไรมีครบซ่อมบำรุงค่าแรงอะไร
ครับ ต้องบอกว่า ความคุ้มค่าไม่ต้องพูดถึงก็ต้องรีบมาให้ทันวันที่เจ็ดนี้ถูกไหมครับ
จำนวนจำกัดมากๆครับจำกัดมาก
อ่า อย่างนั้นใครชมอยู่นะครับแล้วสนใจรุ่นนี้นะครับด้วยราคาที่ลดลงมาเหลือ เจ็ดแสน กว่าบาท
ๆครับ
ยังมีของแถมให้อีกมาที่ไบเทคเลยนะครับถึงวันที่เจ็ดนี้นะครับอย่าลืมรีบมากันแล้วก็เมื่อกี้เราเปิดดูภายในแล้วก็สวยงามแล้วก็น่าใช้งานเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้รุ่นนี้มันมันอ่านออกเสียงว่าไงนะครับ
ใช่ StarGazer
อ่า StarGazer เนาะก็
อืม
บางคนอาจจะเอ๊ะมันออกเสียงว่าอะไรนะครับ จะได้เดี๋ยวมาถึงที่นี่จะได้เรียกถูกว่าเอ้ยอยากมาดูรุ่นนี้นะครับ ก็แนะนำอีกรุ่นหนึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากว่าได้ราคาที่มันถูกลงมาจากรุ่นเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รุ่นนี้ได้เลย แล้วก็ลดเยอะของแถมเพียบเลยในงานนี้ ลองมาชมมาคุยมาสอบถามกันดูแล้วกันนะครับ โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลอย่าลืมมากันถึงวันที่ เจ็ด นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ